สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปตั้งแคมป์กันค่ะ แต่ไม่ใช่แคมป์ธรรมดาเราจะไม่ได้ไปตั้งในป่า หรือว่าบนภูเขา แต่ว่าเราจะไปตั้งในห้างค่ะทุกคน โดยที่อุปสรรคของเราก็คือการไม่ให้พนักงานเนี่ยจับเราได้นั่นเอง ทุกคนคิดว่าหมิงสามารถทำได้ไหม ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน โอ้โห ข้างหน้าห้างก็คือมีของขายด้วยนะทุกคน นี่ก็คือห้างที่เราจะมาบีบลูนั่นเอง โอเคไปเข้ากันเลยดีกว่าทุกคน โอ้โห ห้างนี้นะคะ นอกจากจะขายของแล้วเนี่ย ยังขายปืนด้วยนะทุกคน อุ้ยมีดาบคาตานะด้วย ยิบยิบยิบ กดไงอะ กดหยิบไงอะ อ๋อ กด E นะคะ โชะชะโชะอุ๊ย ทุกคนเวียนหัวไหม เดี๋ยวหมิงขอแก้มุมกล้องแป๊บหนึ่งนะ หมิงแก้ได้แค่นี้อะทุกคน หวังว่าจะไม่เวียนหัวกันนะ อันนี้ก็ไฟฉาย โอเค มีฮอทดอกด้วยทุกคน โอ้ แล้วก็ med kit นะคะ อันนี้คือการตุนเสบียง อุ้ยเต็มแล้วว่ะ อุ้ยพนักงาน สวัสดีโยโย่ อุ้ยทุกคนอันนี้คืออะไร เหมือนจะเป็นกล่องอะไรสักอย่างอะทุกคนเนี่ย แต่มันยังไม่ขึ้นมานะคะ ตอนนี้เนี่ยเวลาอยู่ประมาณครึ่งวันแล้วทุกคนเราควรจะหาพื้นที่ในการแอบของเรานะคะ วิ่งได้ด้วยแต่ว่าหลอด energy เราจะหมดนะ โอ้โห พนักงานเต็มไปหมดเลยทุกคน แต่ตรงเนี้ย work มันเป็นที่ spawn ปืนอะ อุ้ยมีดาบ lightsaber ด้วยทุกคน อันนี้เขาเรียกอะไรอะ Gatling เหรอ ใช่ใช่ใช่ที่มันแบบยิงไปแล้วมันจะร้อน น่าจะเรียก Gatling นะ เฮ้ย ทุกคน หมิงว่าหมิงเจอแล้ว เหมือนจะเป็นโซนแบบที่เขายังสร้างไม่เสร็จนะคะ เฮ้ย ตรงนี้ดี มีทางขึ้นด้วยทุกคน วันนี้หมิงว่า หมิงน่าจะใช้ชีวิตอยู่ในนี้แหละ ตึ๊ดๆเลย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ขอทางขึ้นก่อน หมิงขึ้นไม่ได้ทุกคน โอ้โห เดินนิดเดียวเสียงดังมาก แป๊บนึงเปิดไฟก่อน การที่เราเปิดไฟฉายอย่างนี้มันทำให้เขาเห็นเราหรือเปล่า ทุกคนเหมือนกล่องตรงนั้นมันจะงอกขึ้นมาตอนกลางคืน เนี่ยมันเป็นสีม่วงๆ เฮ้ย ทำไมหลุดอ่ะ อยู่ๆหมิงก็หล่นเฉยเลย โอเคได้อยู่วันนี้เราน่าจะรอดนะคะ เพราะพนักงานไม่มีเลยนะแถบเนี้ย ฮังกรีหิวแล้วทุกคน โอ้โห เสียงกินโคตรจะดังอะวันที่หนึ่งถือว่า easy มากๆ อุ้ย อันนี้เป็นเหมือนแบบอะไรสักอย่างอะทุกคน ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ กด drop ไว้ก่อน what what ทุกคน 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 หมิงได้ยินเสียงเขาทุบ โอ้ fuck จริงๆ ทุกคน หมิงได้ยินเสียงเขาทุบอะไรสักอย่าง แต่หมิงหาตัว หาตัวไม่เจอ พี่มีดาบคาตานะนะน้อง เฮ้ย อ๋ออ๋อเขาอยู่ข้างใต้ตูดเราทุกคน เราเดินหนีเขาก่อน นู่นนู่นเขาทุบอยู่ fuck ฉลาดอะ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี ฉลาดอะ เราเดินไปเดินมาตรงนี้ก็โอเคอยู่นะคะ ไม่ให้เขาหาทางขึ้นมาหาเราได้ก็พอ โอเค วันนี้หมิงจะทำฐานให้มันเรียบร้อยก่อนดีกว่านะทุกคน โอเค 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 ได้อยู่ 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 ก็ไม่เห็นเราก็โอเคแล้วทุกคน วันนี้วันที่สามแล้วง่ายมาก easy สุดๆ พอสร้างบ้านเสร็จแล้วเนี่ย หมิงจะไปดูแถบๆนู้นนะคะว่า มีของอะไรบ้างให้เราได้ฟาร์มกันนะคะ นู่นเขาอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่ง เราไปหาของกันดีกว่า สิ่งแรกที่เราต้องหานั่นก็คืออาหาร แล้วก็กระสุนปืนนะคะ สำคัญอยู่ หมิงว่าเอาไฟไปด้วยน่าจะดีนะคะ ไปทุกคน ทำไมเหมือนเขามาเดินแถบๆเราเยอะจัง ทุกคนรู้สึกไหม ตั้งไว้ เดี๋ยวหมิงทำประตูบ้านก่อน โอเค เขาได้อยู่ เสร็จแล้วเอาของวางไว้นี่เรียบร้อย กด E เพื่อทำเป็นที่กัน ยา มีเสียงคนเดินอยู่ข้างๆเรา เสียงดังมากๆเลยทุกคน เหมือนเขาจะเดินอยู่ข้างๆเราเลยทุกคน เฮ้ย ตัวอะไรอะ What อะ ตัวอะไรอะ เดี๋ยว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 ยูยูทุกคนมันคือตัวอะไรไม่รู้ขนลุกอะ เหมือนคล้ายๆกับเป็นนกหรืออะไรสักอย่างนะคะ เช้าแล้วเช้าเหอะ เช้าเหอะ หมิงเริ่มกลัวแล้ว เช้าสักที โอเค โอ๊ย ออกไม่ได้ ทุกคนหมิงออกไม่ได้ เสียเวลาไปประมาณ ชาติเศษ คลังแสงของเรานะคะ เก็บไป อันนี้ปืนอะไร ช็อตกันเหรอ ว้าว เก็บให้หมดอะ อะไรก็เก็บเก็บไปเถอะ หมิงไม่รู้ว่านี้มันคืออะไรนะคะ ตอนนี้หิวมาก โอ้โห พนักงานเล่นกล้ามทุกคน ตัวใหญ่มาก อันนี้เหมือนจะเป็นห้องพนักงานค่ะทุกคน แย่ละ โอ้ my god แป๊บนึง หมิงมีกระสุน ยี่สิบสี่ ทุกคนหมิงขึ้นไม่ได้ แป๊บนึง หมิงมีกระสุนอยู่ ยี่สิบสี่ ชิ้นค่ะ เอ้ย ยี่สิบสี่ เม็ด โอ้ ประตูแดงเลยทุกคน คืออะไรไม่รู้ ซี อี โอ Office พนักงานเหมือนหายไปหมดเลยทุกคน ตรงนี้หมิงไม่เห็นมีใครเดินเลย เป็นประตูที่ไม่มีความปลอดภัยเลย กดเอาของวางก่อนทุกคน วางได้เห็นปะ วางได้จริงๆ น่ารักซะด้วยไง วางแบบเรียงกันแบบว่าเรียบร้อย พอดีเป็นคนแบบ perfectionist อะไรเงี้ย โอเค ออกกันดีกว่า อันนี้หมิงจะไปดูฝั่งนี้นะคะ แล้วก็พลางเก็บของกินไปด้วยนะทุกคน คนมืดแล้ว โอ้ my god โอเค โอเค ได้อยู่ ทุกคน โอ้ my god โอ้ my god เขาเห็นเราแล้ว โอ้ my god What fuck แป๊บนึงแป๊บนึง ประตูพอดีเป๊ะเป๊ะเลย แล้วเราเข้าไงอะ เข้าง่ายไปปะเนี่ย เดี๋ยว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  เขาเห็นเราเหรอ ทุกคนทุกคนเขาต่อยประตู เดี๋ยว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  ปักแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ พี่ใจเย็นดี เขาเห็นเราทุกคน คืออะไรอ่ะ มันจะเป็นปวกทุกคน What ไอ้หนู หนูคืออะไรจ๊ะ พี่ไม่รู้ว่าพี่ไปก่อนแหละ น่าจะเป็นปลวกทุกคน โอ้ fuck อย่า อย่าวอหาคนอื่น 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 อีบอกว่าอย่าวอไง อย่าวอไง อันนี้คือ สิบสอง โทเค็นนะคะ เราจะได้อะไรเอ่ย สักอย่าง เหรียญเราเพิ่งได้แค่หกเองอะ not power เอ๊ะ แล้วหมิงต้องเอา power ยังไงอะ แสดงว่ามันน่าจะต้องหาคัตเอาได้ คัตเอามันน่าจะอยู่ตามเสาฝั่งไหนฝั่งหนึ่งอะ พยายามอย่าเจอเสื้อดำกับตัวใหญ่อะ หมิงไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ ตอนนี้หมิงอยากรู้ว่าคัตเอามันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า โอ้ เอ้ย นี่ไง นี่ไงทุกคน อุ๊ย ทุกคนแล้วถ้าหมิงอยู่ในนี้จะเป็นอะไรไหมอะ ทุกคนหมิงอยู่ในนี้ได้เด้อ จริงปะเนี่ย โอเค หมิงรู้แล้วว่าไอ้ก้อนที่เป็นก้อนพลังงานนั้นเอามาทำอะไร เราก็คือต้องเอามาใส่ตัวนี้นะคะ หมิงเจอสองสีแล้วก็คือสีน้ำเงินกับสีแดงนะคะ ค่ะ สีเขียวที่ยังไม่เจอนะ แล้วเรา <gasps> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ใจเย็น เวก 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 ใจเย็น ใจเย็น <gasps> ทำไมมันอึดๆแต่ทุกคน เดี๋ยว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  อูตีแรงมาก เฮ้ย เขาตีแรงมากทุกคน ว่าไม่ได้นะ เหมือนเขารู้ค่ะว่ามีคนอยู่ในนี้นะ รู้ได้ไงอ่ะ มีกล้องวงจรปิดเหรอ โอเค ภารกิจของเราก็คือการเอา power สามสีมาใส่นะคะ แล้วตัวไฟมันก็จะมีไฟขึ้นมา พอมันมีไฟเราก็จะเข้าห้องควบคุมได้นั่นเอง เอิ่ม หมิงวางตัว สีฟ้าไว้หน้า หน้าตู้นะคะ แล้วก็สีแดงมันอยู่ตรง ที่คิดเงินนะ ถ้าหมิงจำไม่ผิดนั่นไงสีฟ้า เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนั่นไง เจอครบหมดแล้ว ไป เราไปใส่ดีกว่าว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ไป ไป เอ้ย แต่เหมือนมันมีไฟขึ้นมาแล้วทุกคน เราอยู่ในนี้ก่อนทุกคน หมิงมาไม่ทัน <gasps> เกือบตกลงไปตายแล้ว หมิงว่ามันต้องตกลงไปตุยแน่ๆ เอ่อ ต้องหาคีย์การ์ด แล้วก็ need power power เราก็ใส่แล้วไง แต่ว่าหมิงไม่มีคีย์การ์ดนะคะ ต้องหาคีย์การ์ดยังไงอะทุกคน เราต้องจัดการ manager หรอ ถึงได้คีย์การ์ดมา อันนี้เดาล้วนๆเลยนะทุกคน ไม่รู้ถูกผิดยังไง บอกได้นะ แล้วใครจะมาบอกวะเนี่ย ลืม ลืมว่าตัวเองไม่ได้ stream วันนี้หมิงจะลองออกล่า manager ว่ามันจะโหดแค่ไหนนะคะ การที่เขามีคีย์การ์ดให้เราเนี่ย เขาอาจจะโหดอยู่นะ หรือเราสามารถหาได้ เท่าที่เดินมาหมิงก็ยังไม่เจอ item อะไรที่มันเป็นคล้ายๆกับคีย์การ์ดเลยทุกคน หรือหมิงตาไม่ดี แล้วตอนนี้ก็เหมือน manager หายไปไหนหมดก็ไม่รู้เฮ้ย มีห้องอีกห้องหนึ่งเหรอ need key card อีกแล้ว <gasps> กุญแจ โอเคทุกคน let's go นี่แหละ โอ้ย ยิงไม่โดน อุ้ย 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 อะไรอ่ะ เดี๋ยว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 โอ้ fuck ตายแล้ว เจอไอตัวปวกตัวเล็กๆอะจัดการ นี่ไง manager หมิงอยู่ได้สิบเอ็ดวันทุกคน โดยที่ยังไม่รู้อะไรเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย คีย์การ์ดก็ยังไม่ได้เลย เดี๋ยว อี พี หน้านะคะ เรามาดูกันใหม่ว่าหมิงจะสามารถออกไปจากบีบลูเนี่ยได้หรือเปล่านะคะ โดยที่ไม่ตุยก่อน ส่วนวันนี้ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ใครมีข้อเสนอหรือว่ามี trick ดีๆ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ วันนี้ไปแล้ว Have a nice day ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย.